เลื่อนได้เลย ที่แกตามเลย รอบแรกจะรอความเร็ว
กับตอนนี้เจ้าพนักงานพิธีอัญเชิญกล่องเพลิงพระราชทานพร้อมด้วยผ้าไตรพระราชทาน ซึ่งมาโดยหมายรับสั่งสำนักพระราชวังนะครับนำขึ้นตั้งบน อีกท่านหนึ่งนะครับจะได้เรียนเชิญทอดพร้อมกันเลยนะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สยาม แก้มขุนทศนะครับผู้ช่วยคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัย พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะมจพ มหาวิทยาลัย พระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ เรียนเชิญ ทอดพร้อมกันสองท่านนะครับและกราบนิมนต์ ท่านพระอาจารย์สำริด ฐิตสิ
ทีละหนึ่งก็ได้นะคะโอเคเดี๋ยวช้านิดนึงนะคะเดี๋ยวน้องส่งผ้าแล้วเฉียงออกมานิดนึงลูก
ครับสำหรับผ้าบังสุกุลในช่วงต่อไปนะครับขอเรียนเชิญเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ
โอเคเปิดออกมา เร็วปล่อยได้เลยค่ะปล่อยผ้าได้เลย
ท่านเจ้าภาพ
วางช้าๆได้เลยค่ะ
จะเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.ฉัตรชาญทองจักร ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาเทคนิคศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับและท่าน
ค่ะ เดี๋ยวโยมอยู่ฝั่ง เดี๋ยวน้องผู้หญิง
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.
เชิญลงลูก ค่ะ
ม
พี่ผู้ชายไปฝั่งเดียวกัน
นวิภา นะครับบุตรสน
จะ ได้ผ้า
คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะครับ
อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน
สองท่าน ได้เตรียมความพร้อมเลยนะครับ
อุปปัชชิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข
ครับเรียนเชิญทั้งสองท่านนะครับรองศาสตราจารย์ดร.ชัดชาญทองจับและท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์
โอเคหันรับผ้าเลยค่ะ ค่ะ ช้าๆนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจ้าภาพฝั่งนู้นค่ะน้องที่เชิญผ้าเชิญทางนี้ค่ะ
กับผ้าบังสุกุลในช่วงต่อไปขอนำเรียนรายชื่อเพื่อเตรียมความพร้อมเลยนะครับ รักธรรมนะครับ โรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบูรพา และท่านอาจารย์วิวัฒน์บุรทิศนะครับมัธยมสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ สองท่านนะครับจะได้ขึ้น ทอดผ้าบังสุกุลในลำดับถัดไปนะครับ ครับลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์วลี
ค่ะ ค่ะ น้องซ้อนด้านหลังเลยลูกโอเคยืนคู่ตรงนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวช้าๆค่ะช้าๆจับไว้ก่อน ไป เดี๋ยวเชิญเจ้าภาพ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ละรูปนั้นไม่ธรรมดานะ
เดี๋ยวเชิญฝั่งนู้นเลยค่ะ เชิญฝั่งนี้
บารมีธรรมนะครับ
ค่ะ ตรงๆก็ได้นะคะจะได้
เต็มเปี่ยมทั้งนั้นเลย
สวยค่ะเดี๋ยวคุณพี่ผู้หญิงถอยนิดเดียวนั่นแหละค่ะได้ภาพด้วยตอนภาพพิจารณาผ้า
ครับในช่วงต่อไปสองท่านเตรียมพร้อมเลยนะครับในไตรที่ 7และไตรที่ 8นะครับ เรียนเชิญคุณ ธัญดานิธิ ปุษปกรณ์นะครับและคุณนำชัยเจริญผล ขอเรียนเชิญสองท่านนะครับคุณ
สวยค่ะเดี๋ยวเจ้าภาพหันไปรับผ้าเลยค่ะ
การทอดผ้าบังสุกุลที่ท่านทั้งหลายได้เห็นอยู่ณขณะนี้นะครับก็ไม่ได้เป็นแค่
ค่ะ แล้วก็ทอดเลยค่ะ
พิธีการ แต่เป็นการบำเพ็ญ ทานบารมี การหนึ่งนะครับโดยใช้ผ้าเป็นการบำเพ็ญที่เรียกว่าวัตถุทาน เป็นสังฆทานด้วย และการถวายผ้าไตรนั้น ท่านกล่าวว่าเป็นการบำเพ็ญทานบารมีที่มีอานิสงส์ใหญ่ วันนี้เราปรารภอุทิศให้แก่ท่าน อาจารย์รัตนานะครับ โดยใช้คำว่าการทอดผ้าบังสุกุลพระสงฆ์ขึ้นพิจารณา
น้องสาวคุณแม่ ค่ะ เดี๋ยวจะภาพช้าๆนะคะ ดีค่ะ คุณพี่ ค่ะชิดทางนี้อีกนิดนึงก็ได้ค่ะ ชิดได้ค่ะใช่จะได้ภาพตอนที่พระท่านพิจารณาผ้าด้วย
การทอดผ้าบังสุกุลในระหว่างนี้นะครับ ถือได้ว่าท่านอาจารย์รัตนาหรือว่าศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.รัตนาศิริพานิชท่าน ได้ร่วมบำเพ็ญกับพวกเราในขณะที่ยังมีสังขารอยู่
อาจารย์ชิน
แม้จะไม่มีลมหายใจแต่ว่าสังขารท่านยังอยู่
จากหลวงพ่อณรงค์หกสุโธ
หลังจากนี้แม้การทำบุญต่างๆนั้นเรียกได้ว่า
อนิจจ วัฏ สังขารา
สังขารไม่เหลือแล้วนะฮะ
อุปาทวยธัมมิโน
นะ ลูกหลานที่จะทำบุญอุทิศให้นั้นก็เป็นกุศล
อุปจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสโมสุโข
อุทิศ เป็น ปฏิทานไปเท่านั้นแต่ในขณะนี้เหมือนท่านอาจารย์ได้ร่วมบำเพ็ญกับพวกเราด้วย
สัพเพสัตตามรันติจา
นะครับ
มาริงสุจามาริสเร
ก็ในช่วงต่อไปเป็นผ้าบังสุกุลในลำดับไตรที่
ตาเทวหังมาริสามิ
11 และไตรที่ 12 นะครับ
นาทิเม ทัสสังสโย
ขอเรียนเชิญคุณ
ค่ะ เจ้าภาพรับผ้าเลยค่ะ ค่ะคุณพ่อรับผ้าเลยค่ะ โอเคช้าๆนะคะทอดผ้าช้าๆค่ะโอเคค่ะสวยค่ะ โอเคค่ะคุณพ่อวางผ้าเลยค่ะ โอ้สวย
สังขารา อุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิ เตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจา มาริสุจามาริสเร ตาเทวหังมาริสามิ นัตถิเมเอตสัง โย
ครับและในขณะ
ยาวตสังขารา นิจานิยธรรมโน อุปาทิวานิรุชันติ เตสังวูปสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจา มริสุจะมาริสเร เตเทวหังมริสามินาทิเมเอถสังขโย
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับการทอดผ้าบังการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ พระราชทานเพลิงศพ ศาสตราจารย์เกียรติคุณรัตนาศิริพานิช มหาวชิรมงกุฎ ปฐมาภรณ์ช้างเผือก ข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย เมื่อท่านประธานในพิธีได้เชิญผ้าไตรพระราชทานผ้าไตรทอดที่จิตรกฐานฐานโกศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพระสงฆ์สมณศักดิ์5รูป อันประกอบด้วย พระเดชพระคุณพระมงคลปัญญาภรณ์พระเดชพระคุณพระวินัยวชิรเมธี พระเดชพระคุณท่านพระครูวิสุทธิธรรมภาล พระครูสุธีวชราภรณ์และพระครูประหลัดสามารถเขมวังโส ทั้ง5รูป จะได้ขึ้นพิจารณาผ้าไตรพระราชทานนะครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามะริงสุจามริสเรตะเทวหังมริสามินัตถิเมเอตสังสโย
เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านยืนเคารพพระธูปเปิดในโอกาสนี้ครับ ตอนนี้ท่านประธานพิธีได้สู่เพลิงพระราชทานศพศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.รัตนา ศิริพานิชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับจากนี้จะได้ ขอน้อมกราบอาราธนาพระครูอาจารย์พระเถรานุเถระทุกรูปได้นำต้นดอกไม้จันทน์
โอเค ทีนี้เขาจะฉีด
มาให้นะครับกราบอาราธนาเพื่อความเคารพทุกรูปเลยนะครับ หลังจากท่านแม่ครูอาจารย์ พระเถรานุเถระคณะสงฆ์แล้ว เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับได้ร่วมขึ้นวางดอกไม้จันทน์ตามลำดับเลยนะครับ
ไป ถ่ายหีบกันเลยก็ได้
ขึ้นบันไดด้านล่างเมรุออกบันไดด้านซ้าย ครับเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเดินต่อจาก
ได้ครับได้
คณะสงฆ์เลยนะครับ
เห็นไหม
ตรงเราออกไปเลย วนด้านหลังนะครับ วางข้างเลยครับพี่วางข้างเลยครับ ครับ
วางขาวเลยครับ
เดินเลยครับ
วางไว้บนข้างหลังเลยครับ
เดินตามเลยครับซ้ายออกซ้ายเลยนะครับซ้ายออกซ้ายได้เลย เราแค่ตรวจลงนะ มาเลยครับเดินมาเลยครับ ด้านข้างวางได้นะครับด้านข้างครับเดินมาเลยครับ เดินมาเลยครับเดินได้เลย เดินเลยครับ ครับ เดินเลยครับตามได้เลย ด้านข้างด้านหลังวางได้นะครับวางได้ทั้งหมดเลยครับ เดินเลยครับ